มายัง ได้ยัง เสียงเข้ายัง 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 มาแล้ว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  เสียงมาแล้ว เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว โอเคครับ ถือว่าเสียงมาใช้ได้ ทาง Facebook เป็นไง ทาง Facebook เป็นไงทาง YouTube เป็นไงบ้าง ถือว่าเสียงมาใช้ได้โอเค นะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับในค่ำคืนนี้นะครับไม่ดึกมากวันนี้3เรามาเวลาเดิม4 ทุ่มนะครับ ได้เวลาละ4 ทุ่มเวลาดี4 ทุ่มนะครับ4 ทุ่มตรงเราจะเริ่มกันเลย ก็เช่นเคยนะครับวันนี้ เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับ EP ที่ 24 แล้วนะครับวันนี้คุณอ่านหนังสือหรือยังนะครับ ในการอ่านฎีกานะครับ ฎีกา เราก็หยิบยกมาจากนะครับหนังสือรวมคำบรรยายเนติบัณฑิตเล่มที่ 7 นะครับ ของภาค 1 สมัยที่ 73 นะครับต้องขอขอบคุณ ข้อมูลดีๆที่ท่านอาจารย์ได้รวบรวมไว้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็มาเริ่มกันเลยนะครับคำถามที่ 1 ในหนังสือรวมคำบรรยายเล่มที่ 7 นะครับ เป็นบทบรรณาธิการนะหลายๆคนอาจจะเคย อ่านเคยผ่านเคยได้ยินมาเนาะ คำถามถามว่าที่ประชุมบริษัทมีมติเสียงข้างมากถูกต้องตามข้อบังคับของบริษัทให้ปลดกรรมการและประธานกรรมการของบริษัท และแต่งตั้งผู้ถือหุ้นคนหนึ่งเป็นประธานกรรมการบริษัทแทน โดยผู้ถือหุ้นที่ได้รับแต่งตั้งให้เป็นประธานกรรมการบริษัทได้ออกเสียงลงมติในการประชุมวาระดังกล่าวด้วย ดังนี้มติที่ประชุมของบริษัทชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ นี่คือคำถามนะครับ คำถามอีกครั้งหนึ่งก็คือ ผู้ถือหุ้นนะครับที่ได้รับแต่งตั้งให้เป็นประธานกรรมการบริษัทได้ออกเสียงลงคะแนนในมติ ในการประชุมวาระดังกล่าวด้วยเนี่ย มติที่ประชุมของบริษัทนั้นชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะครับ สำหรับคำถามนี้ก็มีฎีกา ที่ขึ้นบนหน้าจอของท่านนะครับ ที่ขึ้นหน้าจอนี้ ได้ตัดสินไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ ฎีกา 6454 ปี 61 นะครับ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1185 บัญญัติว่าผู้ถือหุ้นคนใดมีส่วนได้เสียเป็นพิเศษในข้ออันใดซึ่งที่ประชุมจะลงมติ ท่านห้ามมิให้ผู้ถือหุ้นคนนั้นออกเสียงลงคะแนนด้วยในข้อนั้น นะครับ มาตรา 1151 บัญญัติว่าอันผู้เป็นกรรมการนั้นเฉพาะแต่ที่ประชุมใหญ่เท่านั้นอาจจะตั้งหรือถอนได้ และมาตรา 1144 บัญญัติว่าบรรดาบริษัทจำกัดให้มีกรรมการคนหนึ่ง หรือหลายคนด้วยกันจัดการตามข้อบังคับของบริษัทและอยู่ในความครอบงำของที่ประชุมใหญ่แห่งผู้ถือหุ้นทั้งปวง สามมาตราแล้วนะจากบทบัญญัติดังกล่าวมีความหมายเพียงว่าห้ามมิให้ออกเสียงลงมติเฉพาะผู้ถือหุ้นที่มีส่วนได้เสียเป็นพิเศษเกี่ยวกับข้อซึ่งที่ประชุมจะลงมติเท่านั้น ตามกฎหมายทั้ง3ข้อนะครับได้สรุปได้ว่านะครับ สิ่งที่ห้ามลงมตินะห้ามผู้ถือหุ้นลงมติก็คือจะต้องเป็น ในส่วนที่มีส่วนได้เสียเป็นพิเศษ ในข้อที่จะลงมตินะครับอันนั้นจะห้าม เมื่อการแต่งตั้งหรือถอดถอนกรรมการบริษัทนะครับ เป็นเรื่องปกติของการบริหารจัดการบริษัท ซึ่งต้องอยู่ภายใต้การควบคุมหรือครอบงำของที่ประชุมใหญ่ผู้ถือหุ้น ดังนั้นผู้ถือหุ้นย่อมมีอำนาจแต่งตั้งหรือถอดถอนกรรมการบริษัทได้โดยถือตามคะแนนเสียงส่วนใหญ่ของที่ประชุมใหญ่ผู้ถือหุ้น ซึ่งเป็นบทบัญญัติที่รับรองสิทธิ์ของผู้ถือหุ้นในการควบคุมดูแลการจัดการงานของบริษัท การที่จำเลยที่2และที่3ในฐานะผู้ถือหุ้นของบริษัทของจำเลยที่1ใช้สิทธิ์ออกเสียงปลดโจทก์ทั้งสองออกจากกรรมการและปลดโจทก์ที่1ออกจากประธานกรรมการและแต่งตั้งจำเลยที่2เป็นประธานกรรมการของจำเลยที่1แทนจึงเป็นปกติธรรมดาของวิธีการจัดการบริษัทจำกัดดังที่บัญญัติไว้ในมาตรา 1144 และมาตรา 1151 ดังกล่าว นอกจากนี้การที่ที่ประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นมีมติให้ถอดถอนโจทก์ทั้งสองออกจากกรรมการและถอดถอนโจทก์ที่1ออกจากประธานกรรมการของจำเลยที่1และแต่งตั้งจำเลยที่2เป็นประธานกรรมการแทนก็ไม่ทำให้จำเลยที่2และที่3หลุดพ้นจากการถูกตรวจสอบการบริหารงานของจำเลยที่1เพราะจำเลยที่2ในฐานะประธานกรรมการและจำเลยที่3ในฐานะกรรมการของจำเลยที่1ยังคงต้องปฏิบัติตามข้อบังคับของบริษัทและอยู่ในความครอบงำหรือการควบคุมของที่ประชุมใหญ่ผู้ถือหุ้นอยู่ต่อไปดังนั้นการออกเสียงลงคะแนนของจำเลยที่2และที่3ดังกล่าวจึงมิใช่เป็นการใช้สิทธิประโยชน์แก่ตนเองในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นกรณีพิเศษแม้จำเลยที่2และที่3จะเป็นผู้มีส่วนได้เสียในเรื่องดังกล่าวก็เป็นเพียงส่วนได้เสียตามธรรมดาหาใช่เป็นส่วนได้เสียที่เป็นพิเศษซึ่งที่ถึงกับต้องห้ามไม่ให้ร่วมลงมติตามมาตรา 1185 แต่อย่างใดไม่การออกเสียงลงมติของจำเลยที่2และที่3จึงไม่ขัดต่อบทบัญญัติแห่งกฎหมายดังนั้นการประชุมและมติที่ประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นของจำเลยที่1ครั้งที่ 2/2557 ซึ่งมีผู้รับมอบฉันทะจากผู้ถือหุ้นเข้าร่วมประชุม4คนจากจำนวนผู้ถือหุ้นทั้งหมด6คนนับจำนวนหุ้นได้ 10,000 หุ้นจากจำนวนหุ้นทั้งหมด 20,000 หุ้นจึงเป็นการประชุมที่มีผู้ถือหุ้นเข้าร่วมประชุมมีจำนวนหุ้นไม่น้อยกว่า1ใน4แห่งทุนของบริษัทครบองค์ประชุมและที่ประชุมมีมติด้วยเสียงข้างมากถูกต้องตามข้อบังคับของจำเลยที่1การประชุมและมติที่ประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นของจำเลยที่1ครั้งที่ 2/2557 ชอบด้วยกฎหมายและข้อบังคับของจำเลยที่1แล้ว นี่คือ คำตอบจากคำถามดังกล่าวนะครับ ก็อัน เป็นอันจบลงนะครับสำหรับฎีกา 6454 ปี 61 นะครับ ถ้าท่านใดยัง ข้องใจสงสัยไม่ครบถ้วนก็ ขอความกรุณาย้อนกลับไปฟังอีกครั้งหนึ่ง เพื่อประโยชน์ แห่งความสุข ทั้งมวลนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ในส่วนของการอ่านฎีกาอ่านกฎหมายอ่านฎีกาวันละฎีกาก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันใน EP ต่อไป สำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์